จากความฝันวัยเด็กของใครหลายๆคนนะครับรวมถึงพวกเราด้วยนะฮะกับการที่อยากมีบ้านต้นไม้เล็กๆสักหลังหนึ่งเอาไว้นั่งเล่นนอนเล่นนะฮะพวกเราก็หวังว่าเป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะครับแต่การที่เราทดลองทำไปทำมานะมีผู้สนใจและติดตามพวกเราเป็นจำนวนมากนะครับในเวลา ห้า เดือนที่ผ่านมานะครับบ้านต้นไม้หรือที่นั่งเล่นบนต้นไม้ของพวกเรานะครับทำให้พวกเราได้มีคนรู้จักมากขึ้นนะครับรวมไปถึงสปอนเซอร์หลักอย่าง Masaru ด้วยนะครับที่เข้ามา support พวกเราเสมอมานะครับเดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาสรุปงบประมาณทั้งหมดที่เราใช้กันไปนะครับโปรเจกต์บ้านต้นไม้หลังที่สองหรือบ้าน Masaru นะครับที่ทาง Masaru ได้ support ให้เราในการสร้างบ้านต้นไม้หลังที่สองนะพวกเราเริ่มต้นจากการที่พวกเราไม่มีความรู้ในการสร้างกันเลยนะหลายคนที่ติดตามเรามาก่อนหน้านี้นะก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับพวกเราคิดไปทำไปเรื่อยๆนะครับวันต่อวันพวกเราทำกันแบบไม่มีแบบแผนไม่มีคอนเซปต์ไม่มีโปรเจกต์ไม่มีอะไรเลยนะครับตอนแรกก็คิดว่าเอาแค่แบบเป็นบ้านต้นไม้คล้ายๆหลังแรกครับไปไปมาๆมันก็ไม่ใช่พวกเราคิดอย่างเดียวว่าทำยังไงให้สมชื่อกับ Masaru นะครับที่เขาออกทุนให้เรานะเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับของ Masaru นะครับเราใช้อย่างคุ้มค่ามากๆเลยนะสรุปงบประมาณทั้งหมดเลยนะในการสร้างบ้านต้นไม้หลังที่สองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม้ของเหล็กของอุปกรณ์อะไรต่างๆนะรวมไปถึงอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะพวกเราใช้ทุนของ Masaru ออกทั้งหมดเลยนะครับปิดงบบ้านต้นไม้หลังที่สองหรือบ้าน Masaru อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาททุกคนก็คงไม่ต้องตกใจกับราคานี้นะฮะที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับค่อนข้างที่จะสูงในเรื่องของราคาไม้สักนะครับผมเลือกใช้ไม้สักทองทั้งหลังเลยรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภัณฑ์ห้องน้ำหรือชุดอะไรต่างๆนะเราใช้ของดีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับเวลาเราคำนวณเราคำนวณผิดพลาดเราต้องซื้อทีเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เลยค่อนข้างจะมีราคาสูงนะฮะอย่างที่ผมได้บอกไปในหลายคลิปนะครับพวกเราไม่ใช่ช่างนะการคำนวณในต่างๆนะเราอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่พวกเราก็ต้องใช้การทยอยซื้อเอานะฮะซื้อมาเผื่อเลยก็กลัวจะเหลือนะครับแต่พอซื้อมาน้อยไปมันก็ไม่พอนะครับก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาสลับกันอยู่แบบนี้ฮะหลายๆคนที่ดูเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับหลายๆ อี พี พวกเรานะครับทำไปเรื่อยไม่มีสาระนะฮะต้องขอบคุณมากๆจากใจจริงครับผมโปรเจกต์ต่อไปนะครับบ้านใต้ดินเร็วๆนี้แน่นอนนะขนาดบ้านต้นไม้ที่เราคิดไว้ยังเป็นสภาพนี้ได้เลยนะครับและคิดดูบ้านใต้ดินจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการเดินทางที่ร่วมเดินทางมากับเราขอบคุณหัวใจทุกดวงนะครับขอบคุณยอดไลค์ทุกไลค์เลยและที่ขาดไม่ได้ไปอย่างมากเลยนะครับคือการกดแชร์ให้เราครับขอบคุณอย่างมากเลยนะครับถ้าไม่แชร์ให้เราเราก็คงไม่มีผู้ติดตามมากมายขนาดนี้นะครับขอบคุณมากๆครับใครฟังมาถึงตรงจุดนี้แล้วบ้างครับติดตามพวกเรามาตั้งแต่ตอนไหนมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะฮะแล้วก็อยากขอเพื่อนๆอีกหนึ่งเรื่องนะครับมีใครรู้จัก Masaru เพราะช่องทางของผมบ้างฮะถ้ารู้จัก Masaru เพราะช่องทางของผมนะฮะช่วยแฮชแท็ก Masaru กันได้ไหมครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Masaru นะครับทาง Masaru จะได้มีกำลังใจนะครับในการเป็นสปอนเซอร์ให้เราตลอดไปนะเพราะว่าถ้าลำพังตัวพวกเราเองครับไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอนเลยนะอีกเรื่องนึงนะครับจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ Masaru อยู่เสมอไปนะสินค้าอื่นๆนะครับของใช้ต่างๆนะฮะถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเราครับพวกเรายินดีเสมอนะฮะพวกเราขอแค่อย่างเดียวนะครับสินค้านั้นๆนะครับต้องใช้งานได้จริงๆนะครับเพราะว่าพวกเราเอามาใช้งานกันจริงๆนะครับไม่ใช่เอามาแค่รีวิวนะสำหรับในส่วนของวันนี้นะครับในส่วนของ ห้าสิบเอ็ดนะฮะพวกเราก็น่าจะจบโปรเจกต์กับการสร้างบ้านต้นไม้หลังที่สองนะอาจจะไม่จบแบบ ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่เพราะว่าเนื่องด้วยตอนนี้พายุวิภาเริ่มเข้าแล้วครับพวกเราก็เลยทำงานกันได้ไม่มากนักนะฮะเรื่องของสีของตัวลิฟต์นะครับก็พ่นไม่ได้นะครับฝนตกนะระบบไฟรอบๆต่างๆของตัวบ้านนะครับก็ยังไม่ได้ใส่หรือยังไม่ได้เพิ่มเติมเลยนะก็ถือว่าเอาได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก่อนแล้วกันนะครับพวกเราทุกๆคนนะครับก็ทำกันอย่างเต็มที่แล้วนะฮะฝากอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับคนที่หัดเริ่มต้นในการเล่น
นะครับ นะฮะ นะครับ
TikTok เหมือนผมนะครับเล่นได้แค่ห้าเดือนเองหรือไม่ก็ตามโลกโซเชียลต่างๆนะฮะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับถ้าเราอยากมีผู้ติดตามเยอะๆนะฮะยอดวิวสูงๆนะครับก็แค่ทำคลิปออกมาครับออกมาจากใจเลยตัวผมเองนะครับก็ลงแค่วันละหนึ่งคลิปเท่านั้นเองนะแต่ก็ขอให้ลงอย่างสม่ำเสมอนะครับก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับขนาดผมไม่เคยเห็นหน้าเห็นตานะครับได้ยินแค่เสียงเห็นแค่มือนะก็ยังมีผู้ติดตามได้นะครับขอแค่เราทำอะไรทุกๆอย่างออกมาเนี่ยออกมาจากใจของเรานะฮะการที่เราได้ทดลองทำหรือจะลงมือทำอะไรสักอย่างไม่มีคำว่าผิดหรือถูกถ้าตรงไหนที่เราทำผิดพลาดไปหรืออะไรยังไงคอมเมนต์เขาจะมาบอกเองนะครับคนเก่งๆเยอะแยะเลยนะฮะพวกผมก็ได้ความรู้มาจากคอมเมนต์นี่แหละฮะยังไงคนที่เพิ่งหัดเล่นเหมือนผมนะครับก็สู้ๆแล้วกันนะครับพวกเราครับทีมงานทำไปเรื่อยไม่มีสาระเป็นกำลังใจให้เสมอและในส่วนของช่วงเย็นวันนี้นะครับผมเห็นว่าฝนมันตกไม่หยุดเลยนะฮะก็เลยให้ทางอบตนะครับไปยืมเออเต็นท์ผู้ใหญ่บ้านมานะเอามากางเพื่อรองรับไปก่อนนะครับในวันพรุ่งนี้นะที่ฝนจะตก
เองนะฮะ นะฮะ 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 นะครับ นะฮะ นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับการกางเต็นท์นะครับก็มีน้องๆเด็กๆในหมู่บ้านนะฮะมาช่วยกันน่ารักมากๆเลยครับขอบคุณมากๆด้วยนะก็เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์รอทิ้งไว้ก่อนแล้วกันรอดูอากาศในวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะทางพวกเรานะครับทำไปเรื่อยไม่มีสาระนะขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่ติดตามพวกเราเสมอมานะยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะทางพวกเรานะครับยังมีโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมายที่เราจะสร้างและสานฝันวัยเด็กให้กับทุกๆคนเองนะครับในวันนี้นะครับพวกเราขอตัวไปก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามพวกเราและรับชมพวกเราเสมอมาแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ
นะฮะ นะครับ นะฮะ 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 ครับ ที่ นะฮะ
Masaru Masaru
ร้อนไม่นานก็ฝนลำบากลำบนอดทนอีกสักนิด แล้วค่อยคิดจะก้าวต่อไปหนทางยาวไกล ต้องมีจุดหมาย ไม่แค่แค่ไม่สนว่าคนเขาจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา ร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี้ ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักหนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนไอ้คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชน และงานที่เผชิญทางที่เดินต้องโดนมันด้วยชีวิต กูไม่คิดที่จะกลัว
Masaru.